เลย
ครับ
จากการนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สู่พี่น้องเกษตรกร วันนี้นะคะจะไปดูโครงการนำร่องค่ะ พัฒนาเกษตรรุ่นใหม่สู่เยาวชน Smart Farming ค่ะของวิทยาลัยชุมชนยะลานะคะ เป็นการพัฒนาความเป็นเลิศทางการเกษตร โดยการนำเทคโนโลยีค่ะ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาปรับใช้ค่ะ ที่ศูนย์เรียนรู้สมาร์ทฟาร์มอัจฉริยะวิทยาลัยชุมชนยะลาค่ะ โดยนายนำชัยกฤษณาสกุลรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันวิทยาลัยชุมชน ได้นำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามความก้าวหน้าการบริหารจัดการดูแลฟาร์ม ของทางวิทยาลัยชุมชนยะลาค่ะ หลังได้ทำการปลูกพืชแบบอัจฉริยะ โดยใช้แพลตฟอร์มค่ะ Internet of Things ค่ะ หรือว่า ไอ โอ ที เป็นฟาร์มอัจฉริยะนะคะ เขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานระบบตรงนี้แก่นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งในวันนี้ค่ะมีการนำเมลอนพันธุ์คิโมจิ แล้วก็โมมิจินะคะลงปลูกในกระถางที่ได้จัดเตรียมไว้หลังเพาะพันธุ์มาแล้ว สิบ วัน ซึ่งต้นเมลอนเนี่ยค่ะแตกใบพร้อมกับปลูกแล้ว นอกจากนี้ค่ะก็ได้ทดลองใช้ระบบการสั่งงานผ่านทางสมาร์ทโฟนด้วย เพื่อให้นักศึกษาค่ะได้เรียนรู้แล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรือน เพื่อประหยัดต้นทุนแล้วก็เวลา ทางด้านของรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันวิทยาลัยชุมชนนะคะก็เผยด้วยนะคะว่าการดำเนินงานนำร่องของ Smart Farming ขณะนี้ค่ะก็ได้มาติดตามดูงาน ซึ่งได้พัฒนาก้าวหน้าไปพอสมควรในการปลูกพืชต่างๆ โดยการควบคุมระบบน้ำ อุณหภูมิและอื่นๆ ระบบดิจิตอล การลงทุนไม่มากนัก เพื่อให้ชุมชนน้องๆค่ะ ที่เรียนหลักสูตรเทคโนโลยีการเกษตรนำไปใช้เพื่อให้เกิดการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ลักษณะครัวเรือนนั่นเองค่ะ